สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอ TAROT DeeDee นั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Random for you กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ใช่เฉพาะ Random ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นของทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่หมอนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะอย่ายอมแพ้นะคะกับความรักที่คุณรอคอยนะคะ นั่นก็คือรักแท้ที่คุณเฝ้ารอคอยมาทั้งชีวิตนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ และพร้อมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเดิมเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้เนาะแม่หมอก็ใช้ไพ่หลายสำรับมากเลยทั้งไพ่ rose นะคะ ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ไพ่ angel นะคะ angel ผีเสื้อน้อยนั่นเองนะ แล้วก็มี <coughs> เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ Soulmate Love Message ก็มีนะคะละค่ะ วันนี้เราไปเปิดกันเลยเนาะ ขึ้นมาไพ่ใบนี้นะ แม่หมอจะบอกก็คือแม่หมอได้เปิดไว้แล้วนะคะ ใบนี้ แต่ใบอื่นๆเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเพิ่ม นั่นก็คือนะคะ กวางน้อยตัวนี้นะคะ ที่มีเขางอกขึ้นมานะคะ เป็นกวางที่เปรียบเสมือนความ possibility คือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งเรื่องความรักการงานและการเงินนะคะ อันนี้คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของ Angel นะคะเป็นไพ่ผีเสื้อนะคะ ไพ่นางฟ้าของแม่หมอนั่นเองนะคะสำรับนี้นะคะแม่หมอได้เปิดไว้เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นนะคะ number one หมายถึงว่าคุณกำลังจะได้ริเริ่มนะคะ หมายถึงว่า the sun อะเปรียบเสมือน the sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิต การพบรักใหม่ การพบรักกับคู่ครองคนรักที่ถูกใจเนื้อคู่นะคะ ที่สวรรค์เบื้องบนท่านส่งมาให้นั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้พบได้เจอกันนะคะ วันนี้ก็คือควางนะคะ ควางเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ possibility ในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของคุณนะคะ นี่เลย เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ นางฟ้าตัวน้อยที่นั่งอยู่บนควางนะคะ ที่นั่งอยู่บนควาง ควางเรนเดียร์หรือเปล่านะคะ <laughs> อันนี้แม่หมอไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นควางที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เปรียบเสมือนว่าคุณกำลังนั่งอยู่บนควางที่กำลังเคลื่อนที่ เหมือนกับโชคชะตาที่กำลังเคลื่อนย้ายให้คุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักและเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะคะ และเรื่องอื่นๆก็ตามมาด้วยนะคะ ความรักสุขสมหวังนะ ความการงานการเงินก็ตามมานะคะ ความสุขสมหวังในชีวิตทุกๆอย่างเลยที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของผีเสื้อคือ เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็คือ transformation นะคะ คือ transformer นะคะ ไม่ใช่หนังภาพยนตร์เรื่อง transformer นะคะ คือ transformation ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเอาละค่ะ หัวใจมาสักกี่ดวง 10 ดวงขนาดนี้ พร้อมกับ number one เลข1นะคะ เลข1ก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ การได้พบรักที่สุขสมหวัง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เนื้อคู่ของคุณ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่ายอมแพ้นะ แม่หมอบอกได้เลยว่า คุณมาถูกทางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณมีพลังกายและพลังใจต่อไป ในการที่จะรอเนื้อคู่ตูนางานของคุณนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฟังคลิปทุกๆวันนะคะ จะได้สุขสมหวังกันนั่นเอง เอาละค่ะ วันไหนแม่หมอไม่ได้มาทำคลิปก็ขออภัยด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีธุระปะปังไปนั่นเป็นนี่นะคะ ไปนั่นไปนี่ธุระแล้วกลับมาก็ต้องรีบนะคะ รีบมาทำคลิปให้กับ FC ทุกท่านเช่นเดิมเลย วันนี้มาพร้อมกับ Energy พลังงานที่เปี่ยมล้นจะส่งความสุขให้กับทุกคนแล้วนะคะเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะกับ ไพ่นะคะที่แม่หมอได้เตรียมไว้แล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นไพ่ของ The Winter หน้าหนาวเนาะแต่ว่าแม่หมอจะมาเปิดในหน้าร้อนนี่แหละหน้าฝนเนี่ยแหละนะ เพราะว่าอยากให้ประเทศไทยเราเนาะมีอากาศเย็นนั่นเองเนาะก็ขอเปิดไพ่ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งดีกว่านะคะ Winter ใช้ประกอบในการ เปิดไพ่นะคะ วันนี้แม่หมอไม่ได้ทำ Pick a Card นานแล้วเนาะถ้าใครต้องการ Pick a Card ก็ request บอกแม่หมอได้เลยนะคะ แม่หมอจะได้จัดทำ Pick a Card ถ้าอยากจะได้หัวข้อเรื่องอะไรก็เขียนมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้แม่หมอทำ คลิป Pick a Card ในหัวข้อเรื่องอะไรนั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนื้อคู่ตูนางานของคุณคนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ว้าว ใบแรก Happy ว้าว Happy Spiritual อ่ะ ต่อไปนี้นะคะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป Happy Spiritual ขึ้นมานะคะ ใน ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการที่แม่หมอเปิดพบได้เจอนะ เป็นไพ่ที่ดีมาก Happy Spiritual หมายถึงต่อไปนี้ Spiritual ของคุณก็คือ Soul Connect ทางจิตวิญญาณของคุณไม่ว่า คุณจะ ทำอะไรนะคะ ในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ณ เวลานี้และอนาคตอันใกล้ คุณจะ happy ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน The Star ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็เป็นซูเปอร์สตาร์ดาวฮอตนะคะ เป็นที่ ชื่นอกชื่นใจ เป็นเชิดหน้าชูตาให้กับ วงตระกูลหรือว่าเพื่อนๆหรือ ใน connection ของคุณนะคะในสภาพแวดล้อมในชุมชนหรือว่าใน connect นะคะ connection ของคุณต่างๆนะคุณจะเป็นที่ ชื่นชอบชื่นชมเป็น the star ในหมู่เพื่อนฝูงหรือใครๆหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่รอบข้างในชีวิตคุณหรือว่าคุณจะได้พบได้เจอกับเนื้อคู่ที่เป็น ค่อนข้างที่จะเป็น ผู้นำนะคะผู้นำก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนของสังคมได้อาจจะเจอ คนที่มีชื่อเสียงได้นะคะชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็เด่นดังในสังคมของเขานะคะหรือของคุณณช่วงนี้คือดวงของคุณกำลังดีขึ้นมากๆเลยนะคะนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือดวงคุณดีแล้วก็จัดอยู่ใน ฮอตซูเปอร์สตาร์ดาวเด่นนะคะในที่ทำงานหรือชุมชนหรือ connection ของคุณนะคะหรือเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้ไปพบไปเจอกับคนที่เขา มีหน้าตาดีบุคลิกดีมีชื่อเสียงนะคะใน มีชื่อเสียงใน เรียกว่า connection ของเขาอะนะคะอาจจะไม่ได้แบบโด่งดังแบบดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขาอาจจะทำงานแบบมีชื่อเสียงมีหน้าตาสังคมของเขาใน connection ของเขาหรือเป็นคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ บอกได้เลยว่า1ใบออกมา ว้าว Four of Pentacles นี่คือการจะบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโชคชะตาบอกว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้ไม่ว่าคุณจะพบจะเจอเขาแล้วหรือยังนะคะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้หึงแล้วก็ขี้หวงเป็นคนที่ ห่วงเนื้อห่วงตัวด้วยนะคะเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวเนื้อคู่ของคุณคนนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเขาก็ได้นะคะเขาจะคัดหรือเฟ้นเฉพาะคนที่ใช่จริงๆหรือเป็นคนที่ เบื้องบนส่งมาให้พบได้เจอกันเป็นเรียกว่าเนื้อคู่เนื้อนามบุญกิ่งทองใบหยกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะห่วงตัวและห่วงใจไว้ให้คุณแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ เราอย่าย่อท้อนะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าคุณใกล้จะสมหวังแล้วเพราะว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้เขาก็เป็นคนที่ เหมือนกับว่าเขาออกจะเป็น คนที่ออกสังคมแต่จริงๆก็อาจจะเป็นคน introvert ก็ได้นะคะ introvert ก็หมายถึงคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว นะเขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงแบบอารมณ์ติดอะไรอย่างนี้นะคะ และเขาก็เป็นคน ที่ว่ารักใครแล้วก็รักจริงนะคะรักนวลสงวนตัวด้วยนะคะเนื้อคู่ของคุณคนนี้ มาเลย สิ่งที่ไพ่อยากบอกอีก หนึ่งใบค่ะ รอเวลานะคะอ๋อ Knight of Pentacles เห็นไหมคะ เนื้อคู่ของคุณน่ะเขาบอกว่าเขาอะ โสดนะคะ เป็นคนโสดสวยและรวยมาก เป็นคนโสดโสดหล่อและดูดีนะคะ โสดสวยและรวยมาก แล้วก็โสดหล่อและดูดีนะคะ บอกได้เลยว่าเนื้อคู่ของคุณไม่มีพันธะภาระใดๆแล้ว เพราะว่าเขาอะเป็นคนโสดนะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริง ๆ เขาจะต้องเป็นคนโสด เป็นคนที่ว่า จบจาก คนเก่าๆหรือ เขาเรียกว่าคู่ที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรอคู่แท้นั่นก็คือคุณนะคะเขาก็เลยต้องทำตัวให้เป็นโสดทำตัวให้ว่างทำตัวให้ รอคอยการกลับมารักกันของคุณและเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนื้อคู่ของคุณบอกได้เลยเขาโสดแล้วนะคะ แล้วคุณพร้อมที่จะได้พบได้เจอเขาแล้วด้วย เพราะว่าเขาก็พร้อมแล้วก็เก็บตัวและหัวใจนะคะไว้ให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาไม่ข้องเกี่ยวกับหญิงอื่นหมื่นแสนชายอื่นหมื่นแสนเขาก็ไม่แลนะคะ เขาจะรอคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเอาละค่ะ คุณจะได้พบรักที่สุขสมหวังกับเนื้อคู่ของคุณคนนี้สวยมากหล่อมากนะคะ สวยจัดหล่อจัดเขาเรียกว่าไม่พอนะคะนิสัยดีต่างหากเป็นคนที่มีจิตใจบุญ จิตใจดีเมตตากรุณา เป็นคนรักสัตว์นะคะรักน้ำรักสัตว์รักปลารักซากุระอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยเป็นคนออกจะแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยนะลักษณะของเขาจะเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน จิตใจดีชอบช่วยเหลือใจบุญสุนทานนะคะ นี่เลยเนื้อคู่ของคุณนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มาเปิดต่อนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ใจเย็นๆนะคะ คุณไพ่กลัวจะไม่ได้ออก <laughs> คุณไพ่ของแม่หมอนะกลัวจะไม่ได้ออกนะคะ โอ้ยตายเรียบนะคะ ตายเรียบคือนี่เขาเข็ดนะคะเขาอาจจะไปเจอคนที่ไม่จริงจังแล้วก็จริงใจ Queen of Wands เขาไปเจอคนที่ไม่จริงจังไม่จริงใจจนเขาเสียใจ แล้วเขาก็คือตัดออกจากชีวิตทุกคนเลย จนนี้เขาก็เลยแบบเป็น อะไรคะเขาไปเจอคนที่แบบความรักจอมปลอมอะนะ เพราะฉะนั้น อย่าคิดเลยว่าเขาจะเปิดใจให้ใครเขาปิดหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวได้เลย คนที่จะได้ รับมอบหัวใจของเขา นั่นก็คือคุณแต่เพียงผู้เดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณคือ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands ผู้มีจิตใจดุจดั่งสายน้ำ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ คุณมีจิตใจที่ดีมากๆ คือเขามองแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีความ กรุณาเมตตาจิตใจดีใจกว้าง เหมือนแม่น้ำทั้งเขาเรียกอะไรนะ เหมือน แม่น้ำไนล์แม่น้ำอะไรอะที่แบบทะเลเย็นชื่นใจ ทุกครั้งที่เขาได้ลงไปว่ายลงไป ได้พบได้เจอคุณเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณเปรียบเสมือนสายน้ำมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่นะคะ เมื่อเขามาลงว่ายแล้วเขาจะรู้สึกเย็นลื่นชื่นใจ <laughs> เพราะว่าคุณอยู่ตรงนั้นหรือตรงนี้คอยปลอบประโลมเขาอยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเขา คุณก็ยังอยู่เคียงข้างเขาเสมอมาและตลอดไปนะสำหรับคนที่เคยพบเคยเจอกันแล้ว แต่คนโสดล่ะ คนโสดแม่หมอบอกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะไปเจอนี่แหละนะคะ เจอจากการท่องเที่ยวการเดินทางสายงานการอาชีพได้หมดเลยนะคะ จะเป็นลักษณะของโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็ได้ แต่ต้องดูให้ดีๆนะคะสแกมเมอร์นะคะสแกมเมอร์ก็คือผู้ประสงค์ไม่ดีนะ ก็คือคนมา <coughs> ปลอมตัวหลอกลวง เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าเขาเป็นคู่เราจริงๆ เขาจะแสดงตัวตนเห็นหน้าเห็นได้พบหน้าได้พูด ได้คุยกัน ได้นัดเจอกัน ได้เจอตัวกันเป็นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วย แม่หมอจะเตือนไว้ตรงนี้ แต่จะบอกว่าเนื้อคู่ของคุณเอาละอย่างไรนะคะ เขาก็มีความ ที่ว่าเชื่อถือได้นะ คุณจะได้พบได้เจอเขาตัวเป็นๆ ได้พูดได้คุยกันนะคะ ได้สานสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน ถ้าเป็นตัวจริงของกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ใช่คนไหนไม่ใช่ ก็ขอให้คุณมีสตินะคะ ให้มีสติมากๆ พิจารณาดีๆนะคะ ว่าอันไหนคือตัวจริงอันไหนคือตัวปลอม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่แท้เราจริง ๆนะคะ คุณจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกัน ได้สานสัมพันธ์กัน ได้พบได้นัด ได้พบได้เจอ ได้พูดได้คุย ได้ออกเดทด้วยกันด้วยนะคะ มาเลยสิ่งที่เขาอยากจะบอกคลิปนี้นะคะ เขาบอกว่าอย่ายอมแพ้ ไพ่น้องกุหลาบ Soulmate Love นะคะอยากบอกอะไร I know how strong you are. Yes, I feel so protective over you. Oh my God. คืออะไรคะ เขาบอกว่า อ่ะไม่ว่าคุณจะเคยเจอเขาแล้วหรือยัง หรือยังไม่พบไม่เจอ หรือกำลังจะได้พบได้เจอเขา เขาบอกได้เลยว่าเมื่อใดที่เขาได้พบได้เจอคุณนะคะ เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณนะแข็งแกร่ง เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ทำไมดูเป็นผู้หญิงแบบ strong strong girl เฮ้ย ผู้ชายคนนี้ดูมาดแมน ผู้หญิงคนนี้ดูแบบ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายนะคะ เนื้อคู่ของคุณเป็นผู้ชาย เขาจะมองว่าคุณอะเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ เป็นผู้หญิงเขาเรียกอะไรนะ working woman น่ะ ผู้หญิงเก่งอะนะคะ จนเขาแบบ เฮ้ย ถึงเจ้าหล่อนจะดูแข็งแกร่ง ดูแข็งแรง ดูแบบบึกบึน ดูแบบมีความแบบช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาก็ยังรู้สึกอะไรคะ รู้สึกที่อยากจะปกป้องคุณอยู่ดีนะคะ เขาบอกว่า I feel so protective over you ถึงแม้ว่าคุณจะแข็งแรง strong ขนาดไหน ผมก็อยากจะปกป้องคุณอยู่ดี เห็นไหมคะ นี่คือสุภาพบุรุษนะคะ เนื้อคู่ของคุณ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาเป็นสุภาพบุรุษมากๆ Lady and gentlemen ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาก็เป็นสุภาพสตรีที่อ่อนหวาน และอ่อนโยนกับคุณนะคะ นี่แหละสมกับการรอคอย อีกหนึ่งใบ ว้าว I can't wait to see you again แสดงว่าคุณเคยเจอกันแล้วหรือเปล่า หรือเปล่าคะนะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเคยเจอกันแล้ว และเขาอยากจะเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่า I can't wait to see you again นะคะ หมายความว่าฉันน่ะอดทนไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอเจ้าหล่อนอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหล่อนเจ้าชายในฝัน เจ้าหญิงเจ้าชายในฝันของฉัน นั่นก็คือคุณ อุ๊ยอดใจไม่ไหว หรือว่าคุณเคยเจอกันแล้วนะ บางคนยังไม่พบไม่เจอก็อาจจะเคยเจอกันแล้วในอดีตชาติค่ะอดีตชาติเนี่ยอุ้ยเคยพบเคยเจอแบบ เคยรักกันนะคะ แต่ว่าชาติเนี้ยกลับมาสานสัมพันธ์ให้สำเร็จอดีตชาติอาจจะแบบความรักยังไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะตามมา เขาจะตามมาหาคุณเพื่อสานความรักให้สำเร็จในภพชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาละค่ะ I can't wait นะคะ พูดขนาดนี้คือเนื้อคู่ของคุณเขาทนไม่ไหวแล้วที่เขาจะบอกว่า I can't wait ฉันไม่สามารถรอที่จะได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยอยากพบอยากเจอคุณเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Oh my god แม่หมอตื่นเต้นทำไมคะ อ๋อ ตื่นเต้นแทนนะคะ ตื่นเต้นแทน FC นะคะ inner จัดเต็มนะคะวันนี้ อ่ะ มาอีกหนึ่งใบ ว้าว โอ้ยเขาชมคุณละค่ะใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสได้พบเจอกันนะคะ เขาจะบอกคุณว่า You are so damn beautiful that I feel in your presence and fear making a fool of myself. Oh my god เขาบอกว่าคุณน่ะสวยจนแบบ oh damn beautiful damn อ่ะคือ คุณสวยมากจนฉันตะลึง จนฉันหยุดแล้วคิดว่าฉันต้องเป็นคนโง่แน่ ๆ เลยที่แบบมองคุณจนแบบเหมือนคนโง่คนหนึ่งเลย คือว่าคุณสะกดสายตาเขามากเลยนะคะ เขามองว่าคุณน่ะ so beautiful มาก คุณสวยมาก คุณหล่อมาก คุณดูดีมากๆ จนเขาเหมือนมองเหมือนว่าเขาเป็นคนโง่คนหนึ่งเลยที่ยืนตะลึงงง ตะลึงงันในความสวยหล่อของคุณนั่นเองนะคะ <laughs> ขนาดนั้นแม่หมอคะไม่ได้สวยไม่ได้หล่อขนาดนั้นเลยทำไมเขาถึงหลงไหลคลั่งไคล้ขนาดนั้นคะอ่ะนี่คือความชอบส่วนบุคคล อันนี้คือเสน่ห์นะคะ เสน่ห์สงวนตัวส่วนบุคคลนั่นเองนะคุณอาจจะมีเสน่หามนตาลังกาวีกับเขาก็ได้นะคะทำให้เขาแบบตะลึงในความ oh my god ทำไม you so damn ขนาดนี้นะคะ คืออะไรคะ สวยหล่ออะไรอย่างนี้ ในสายตาของเนื้อคู่ของคุณ คุณดูดีเสมอนะคะและไอ้คนที่มันมองเราไม่ดูไม่ดีล่ะคะแม่หมอ นั่นมันไม่ใช่เนื้อคู่เรานะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปแคร์ I don't care นะคะ คนที่มองเราว่าไม่เห็นค่าของเราเนี่ยนะ คือคนนั้นมันไม่ใช่ไงคะ เพราะฉะนั้นเนื้อคู่ของเราเขาจะมองเราดูดีทำอะไรก็ดูดีไปหมดเนี่ยแหละนะคะ คือคู่แท้กัน มา มามามา อีกหนึ่ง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 คืออะไรคะแม่หมอเขาจะเปิดไพ่อะไรนะ ผีเสื้อน่ะ ผีเสื้อ angel นางฟ้าผีเสื้อ ให้อีกหนึ่งสักหนึ่งใบ ว้ายเลข9สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาเห็นไหมคะสวยมากนี่เลย ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวขึ้นมา นางฟ้า Angel เลข9 number 9 number 9 แล้วก็มีดอกไม้ขึ้นมาในป่าใหญ่ เห็นไหมคะ แม่หมอจะอธิบาย รอบๆนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ สีเขียวหมดเลยนะแต่มีดอกไม้ที่ขึ้นมาบนนี้หลากสีเลยท่ามกลางป่าใหญ่ท่ามกลางขุนเขาอันกว้างใหญ่มีดอกไม้ที่สวยงามโผล่ขึ้นมากลางป่า พบดอกไม้งามเมื่อป่าใหญ่ สะพึงสะพรั่งด้วยความงาม อันงดงามวิจิตรการตาที่มาจากความรัก พลัง power of love ของคุณทั้งคู่นะคะเขาเรียกว่าหยอกดอกหญ้าในป่าปูนอะไรอย่างเงี้ยคือ คุณสวยงามเสมอในหัวใจเขา นะคะคุณเปรียบเสมือนความสวยงามเสมอที่อยู่ในหัวใจเขา แม่หมอหิวน้ำ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแม่หมอขอจิบน้ำก่อน พูดเยอะไปหน่อยวันนี้ <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> ดอกหญ้าในป่าปูนจบไป ต่อไปก็คืออะไรที่แม่หมอกำลังจะเปิด อันนี้ดีกว่าแม่หมอเปิดไพ่อันนี้ดีกว่า Energy Oracle Card นี่นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้ ใช้หลายสำรับมากเลยนะคะหลายสำรับมากๆเพื่อ FC ที่น่ารักทุกท่านนั่นเอง ว้าวคืออะไรคะแม่หมอเปิดหันตลับมาปุ๊บไม่ต้องไปเปิดอย่างอื่นเลยคือ caring connection เขาจะ care take care ดูแลคุณในทุกเมื่อเชื่อยามในวันเวลาที่คุณได้พบได้เจอกันแล้วนะคะมันจะเป็น caring connection ก็คือมีความที่แคร์ซึ่งกันและกันนะคะแคร์ใจแคร์สิ่งรอบข้างแคร์ความคิดเห็นของคุณความรู้สึกของคุณนะคะเขาจะเป็นคนที่ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ นะคะในวันเวลาที่คุณต้องการใครสักคนนั่นก็คือเขาจะไม่อยู่ห่างไกลจากคุณอ่ะหัวข้อแม่หมอวันนี้บอกว่าอะไรอย่ายอมแพ้ใช่ไหมคะอย่ายอมแพ้เพราะฉะนั้น คุณจะได้พบได้เจอเขาแน่นอนที่รักคุณใกล้จะถึงเส้นชัยชนะแล้วนะเราจะได้ครองคู่และแต่งงานกันเขาว่าอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนใกล้คนไกลคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ทำงานเดียวกันต่างที่ต่างจังหวัด นะคะโรงเรียนเดียวกันมหาลัยเดียวกันที่ทำงานเดียวกันหรือต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือคนที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะคะหรือ <coughs> แตกต่างกันชนชั้นวรรณะเชื้อชาติศาสนาอะไรก็แล้วแต่ อยากบอกได้เลยว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้ so connect ถึงคุณมากๆนะคะ เมื่อใดที่คุณได้พบได้เจอกันแล้วอะละเขาจะ take care ดูแลคุณอย่างดี บอกได้เลยว่าอย่างดีนะคะ อย่างดีมากๆ จนคนรอบข้างอิจฉาตาร้อนกันเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบได้เจอกับเนื้อคู่ที่มีบุญภาวาสนาส่งนะคะ เขาอยากจะครองคู่ครองรักกับคุณ ใจจะขาดแล้วนะคะแม่หมอสัมผัสถึง energy พลังงานความรัก the power of love ของพวกคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น will you marry me นะคะ อยู่ไม่เกินเอื้อม เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ แม่หมอก็ ขอจบการทำนายไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้คุณได้พบได้เจอนะคะ การเดินทางของความรักให้มาบรรจบกัน ความรักที่สุขสมหวังจงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Energy พลังงานในวันนี้สวยงามมากๆ และมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุข แม่หมอไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการหิน rose quartz ของแม่หมอนะคะ หินหัวใจคู่ rose quartz พกติดตัวไว้นะคะ เย็นจิตเย็นใจนะ ติดต่อ add ไลน์แม่หมอมาได้เลย แม่หมอขายเป็นคู่นะคะหนึ่งคู่นะคะ พกติดตัวไว้นะ เพื่อเรียกดึงดูดความรักนะคะ ดึงดูดสิ่งที่ดีงาม ดึงดูดเนื้อคู่แท้ให้มาเร็วๆ นั่นเอง ติดต่อ add ไลน์แม่หมอได้ที่ไหนคะ KMN.1984 นะคะ K เล็ก M เล็ก แล้วก็ N เล็ก KMN นะคะ ตัวเล็กนะคะ.1984 add ไลน์แล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยนะคะ ว่าจะดูดวงส่วนตัวก็ได้ หรือจะสั่งหิน rose quartz หัวใจคู่เรียก soulmate เรียกเนื้อคู่ให้มาเร็วๆนะคะ สั่งกับแม่หมอได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีค่ะ
นี่กระต่าย